รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองปี 96 นะครับ เป็นตัวหน้าหนู SLX นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเขาในรุ่นแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติโดยรวมแล้วรถคันนี้สภาพสีน่าจะเกิน 80% นะครับ มีล้อแม็กเดิมยางเดิมให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แผ่นแดมกันร้อนยังอยู่นะครับคอนโนหน้าเดิมนะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ รถคันนี้พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 89,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิป ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสี่แยกอินโดจีนนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ลองโทรไปติดต่อดูนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K นะจ๊ะ สวัสดีจ้า